อาจไม่ได้มีแค่ต้นมอสอย่างเดียว มีพืชชนิดอื่น เช่นพวกข้าวตอกฤาษี พวกสกุลสแฟกนัม กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มไบรโอไฟต์คือเป็นกลุ่มที่ยังเป็นพืชชั้นต่ำอยู่ คือไม่มีอะไรลูก ไม่มีท่อลำเลียง อ่า นักเรียนดูลักษณะของลำต้นของมันดูนะคะ ลำต้นของมันก็จะแบ่งเป็นระยะสองระยะเหมือนเดิม อุ้ย คือระยะสปอโรไฟต์กับระยะแกมีโทไฟต์เออครูไปไฮไลท์โดนหมดเลยเนาะ เออนะคะ ซึ่งสองระยะนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเป็นระยะที่มีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ ถ้าหนูเรียนเรื่องพืชไปหนูจะจำได้ กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่แกมีโทไฟต์เด่นหรือหรือสปอโรไฟต์เด่นคะ เปิดไมค์ตอบได้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อะไรเด่นคะ ระหว่างสปอโรไฟต์และแก
แกมีโทไฟเด่นครับ
เออ เก่งมากนะคะ ใครตอบไม่รู้เสียงใครณัฐบุญหรือเปล่า ขอให้ได้เกรดสี่ขอให้ปัง ขอให้ปัง เออ นะคะ เป็นกลุ่มที่มีแกมีโทไฟต์เด่นนะคะ เออ นะคะ อ่ะ ทีนี้หนูจะเห็นว่า หนูจะเห็นว่าอะไร หนูจะเห็นว่ากลุ่มนี้นะลูกนะ นะคะ มันมีความพิเศษคือต้นพวกนี้นักเรียนนะ นักเรียนดู มันจะมีส่วนที่เป็นระยะสปอโรไฟต์อ่ะ เขาบอกว่าเป็นพืชที่มีโครงสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มี jacket of protective cell jacket เหมือนเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตที่ครูใส่อยู่เนี่ย เออ มันจะมีส่วนที่ห่อหุ้มอวัยวะ อวัยวะตัวนี้เรียกว่าแคปซูล มันจะอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงปลายของต้นสปอโรไฟต์เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นกระป๋องแคปซูลตัวนี้มันจะห่อหุ้มอะไรไว้ เดี๋ยวเรามาดู ซึ่งลักษณะของลำต้นของมัน ถ้ามันแบ่งแบบหยาบๆเนาะ หนูจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นแกมีโทไฟต์ถ้าเราเรียนสองต้นแรกอะไรนะ hornwort กับ liverwort เราจำได้ว่ามันจะมีต้นเพศเมียใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่าอาชีโกเนียม และต้นเพศผู้ที่ชื่อว่าแอนทีริเดียม สองต้นนี้เป็นต้นในระยะอะไร ระยะแกมีโทไฟต์ก็คือ male gametophyte และ female gametophyte female คือคือ egg เนาะ male คือสเปิร์มเนาะ มันอยู่ตรงไหนลองเดา มันอยู่ตรงไหนของต้นพวกนี้ มันจะแทรกอยู่ในใบนี้เลยหนูจ๋า นี่ มันจะแทรกอยู่ในใบของมอสเลย มันจะไม่เห็นชัดนะ มันจะไม่เห็นเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบเหมือน liverwort อะ Antheridium Archegonium ที่เป็นใบร่มที่เป็นนิ้วมือมันไม่ได้เห็นชัดอย่างนั้น มันจะแทรกอยู่ในใบใบนี้ ซึ่งเป็นระยะแกมีโทไฟต์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นลักษณะใบที่คล้ายพรมสีเขียว เรียกว่า young gametophyte หรือกลุ่มที่คล้ายสาหร่าย เป็นใบหรือลักษณะต้นอ่อนนะคะ ลักษณะต้นอ่อนที่ชื่อว่านักเรียนดูคำนี้นะ โปรโตนีมา โปรโตนีมา อ่า หรือกลุ่มต้นอ่อนที่เรียกว่าโปรโตนีมาตาให้นักเรียนไฮไลท์ไว้เลยคำนี้ เป็นศัพท์เฉพาะที่เราจะเจอใน อ่า พิมพ์ปากกามาแล้ว เป็นศัพท์เฉพาะที่เราจะเจอในต้นมอสเท่านั้น ต้นอื่นจะไม่เจอกลุ่ม protonema protonemata หรือกลุ่ม protonema นี่คืออะไร เดี๋ยวครูจะมาดูอีกทีหนึ่ง มันจะอยู่ในระยะแกมีโทไฟต์คืออยู่ในใบนี่แหละ ใบของมอสเขียวๆนี่แหละ อ่า ทีนี้ในระยะสปอโรไฟต์อันนี้ง่ายละ เป็นก้านชู เป็นก้านที่ชูอะไรคะ กระเปาะส่วนของแคปซูลขึ้นมา ส่วนนี้จะมี foot foot ที่แปลว่าเท้า เราจะเข้าใจว่าฟุตต้องติดกับดินไหม ไม่ใช่ แต่ฟุตของสปอโรไฟต์มันจะติดกับต้นแกมีโทไฟต์ตรงนี้เลยนะคะ มีส่วนของก้านที่เรียกว่า stalk และมีส่วนที่เป็นแคปซูลนี่มาแล้ว แคปซูลตัวนี้แหละ เขาจะเรียกว่ากลุ่มของอับสปอร์หรือสปอแรงเจียม ในระยะสปอโรไฟต์จะมีก้านชูที่เรียกว่า stalk จะมีส่วนแคปซูลที่ห่อหุ้มส่วนของอับสปอร์หรือเรียกว่าสปอแรงอะไร สปอแรงเจียมนะคะ อ่าอันนี้อยู่ปลายปลายต้นของมัน ทีนี้มีศัพท์อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น operculum หรือ peristome teeth คืออะไร เดี๋ยวครูขอข้ามไปหน้านี้นักเรียนดู เรียนเปิดไปหน้านี้นะ เปิดมาหรือยังโอ๊คเปิดมาหรือยัง จีโน่เปิดมาหรือยัง จีโน่ เฮ้
เปิด
เปิดมาหรือยังปรเมศสุภเศษเมคี
ครับ
ณัฐยศโชติมานชนชากรู
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เปิดมาหน้านี้หรือยัง หน้านี้ดอกจันไว้เลยครูออกข้อสอบทุกปี ถ้าไม่สอบแลบกิ้งก็สอบกลางภาค ครูออกแน่นอน อันนี้คือต้นอะไร เราอยู่ที่ต้นอะไรกันอยู่ลูก เราอยู่ที่ต้นอะไรกันอยู่ คนที่มาทีหลังตามให้ทันนะครูอัดวิดีโอไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูย้อนได้ ไหนเราอยู่ที่ต้นอะไรอยู่คะ จักรพรรดิ
มอส
มอ
มอสครับ
สนะคะ มอสนะ ทีนี้ครูบอกว่าในส่วนของสปอโรไฟต์หรือส่วนของยอดของมันเนี่ย มันจะมีส่วนนี้ที่เรียกว่าแคปซูลเห็นไหมแคปซูลก็คือเหมือนแคปซูลยานะคะ แล้วมันจะมีก้านชูที่เรียกว่า seta seta หรือ stalk ก็ได้คือก้านชู ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าภายในแคปซูลตัวนี้มันจะมีส่วนของสปอแรงเจียมอ่าสปอแรงเจียมสปอแรงเจียมคือภาษาไทยคือส่วนของอับสปอร์หรือส่วนที่กักเก็บห่อหุ้มสปอร์ mother cell จำได้ไหมของแม่ ที่เตรียมจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะ จากสปอร์ mother cell ไปเป็นสปอร์ daughter cell รอการกระจายไง ดังนั้นเป็นเหตุผลว่าต้นสปอโรไฟต์มันต้องเป็นต้นที่ชูขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่อง่ายต่อการกระจายพันธุ์ หนูจะเห็นศัพท์หลายศัพท์เลย เมื่อกี้ครูให้ไปหลายศัพท์แล้วหนึ่ง stalk หรือ seta แปลว่าก้าน หรือ seta แปลว่าก้าน แคปซูล แคปซูลแปลว่าส่วนที่เป็นกระป๋อง ที่ห่อหุ้มสปอแรงเจียมไว้ อีกคำหนึ่งคือคำว่า calyptra calyptra คำนี้นะทันไหม calyptra Calyptra นะคำนี้คำนี้ calyptra แปลว่าส่วนที่ห่อหุ้ม หรือเป็นเยื่อที่ห่อหุ้มแคปซูลอยู่ภายนอกเห็นไหมคะ มันจะเห็นชัดมากในกลุ่มของมอสอ่าและภายในนักเรียนดู ก่อนที่มันจะเกิดการกระจายพันธุ์ มันจะมีส่วนที่เป็นฝาปิดผอบนึกถึงหม้อ ไอ้ฝาปิดตัวนี้คำศัพท์คำศัพท์เดียวกับเหงือกไอ้ที่แผ่นปิดเหงือกปลาเลย ชื่อคำศัพท์ว่า operculum operculum นะ ตัวนี้ operculum คืออะไรเหมือนฝาหม้อเลย ปิดส่วนของ sporangium หรืออับสปอร์ไว้ รอการเปิดเพื่อการกระจายพันธุ์ นักเรียนจะเห็นว่าพอเปิดผอบออกมานะโอ๊กนะดูนะ จีโน่ดูนะ เมคินสุภเศษดู ไอ operculum ตัวนี้พอเปิดออกมานักเรียน มันจะมีส่วนเหมือนซี่ฟันตรงนี้ เขาก็เลยเอาคำว่า teeth ตัวนี้ที่แปลว่าอะไรฟัน teeth tooth เนี่ย toothpaste ยาสีฟันเออเห็นไหมคะคำนี้ลักษณะเหมือนแปรงเหมือนซี่ๆเลย อันนี้ชื่อว่า peristome teeth อ่า peristome teeth สำหรับคนที่หลับนะทันไหม peristome teeth คืออะไร คือส่วนของอวัยวะหรือโครงสร้างที่ใช้ในการกระจายพันธุ์ กระจายพันธุ์อะไรสปอร์อ่าเมื่อสปอร์อะไรคะ รอการแบ่งเซลล์เสร็จแล้วภายในกระป๋องแคปซูลตัวเนี้ย มันจะรอการกระจายอ่าอันนี้คือเจอในกลุ่มของมอสนะ ต้นมอสนะคะ ใครใครไม่เห็นภาพรวมต้องเราต้องกลับไปหน้านี้เห็นไหมนี่เห็นไหมต้นมันจะมีส่วนของข้างบนเห็นไหมคะ แล้วมีส่วนผอบตรงนี้ที่เป็น operculum นะคะ แล้วก็มีส่วนแคปซูล ภายในมีสปอร์ mother cell ที่อยู่ใน sporangium เป็นระยะสปอโรไฟต์เออ เห็นไหมคะ อ่า ทันไหมครูพูดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าห้องเราเรียนค่อนข้างช้า ห้องห้องสิบเขาไปจบไปเฟิร์นจบไปแล้วนะ เออ ของเรายังไม่ถึงเฟิร์นเลยนะนะคะ ทีนี้หนูจะเห็นว่าภายในเนาะ ภายในจะมีต้น อ่านักเรียนดูหน้านี้ ครูบอกว่ามันจะมีต้นที่เป็นระยะแกมิโทไฟต์เพศผู้กับเพศเมีย ทีนี้เราจำได้แล้วแหละ ถ้าเป็นเพศผู้ เราจะเรียกว่าต้น antheridium ถ้าเป็นเพศเมียเราจะเรียกว่าต้น archegonium อ่าแน่นอนถ้าเป็นเพศผู้มันจะสร้างส่วนของสเปิร์ม ถ้าเป็นเพศเมียมันจะสร้างส่วนของ egg นักเรียนดูตำแหน่ง อันนี้คือรูปของอะไร อันนี้คือรูปของใบมอส ใบไหน ใบที่เป็นใบอ่อนตัวนี้ที่เขาบอกว่าเหมือนเหมือนพรมสีเขียว หรือเรียกว่า young gametophyte เนี่ย หรือลักษณะคล้ายใบสาหร่ายหรือโปรโตนิมาเนี่ย เนี่ย มันจะแทรกอยู่ในใบนี้แหละ มันแทรกอยู่ตรงไหนดูนะ เพศผู้มันจะแทรกอยู่ตรงปลาย ส่วนเพศเมียมันจะแทรกอยู่ตรงด้านในหรือตรงโคน อ่า ลองคิดภาพตอนมันผสมพันธุ์กัน มันจะมายังไงนี่เซลล์สเปิร์มของเพศผู้มันจะเดินทางมาตึ๊ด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 มาเนี่ย มันเจอเพศเมียอยู่ตรงนี้ ใช้อะไรเป็นตัวกลาง ส่วนใหญ่พืชพวกนี้จะใช้ความชื้นขออนุญาต นี่ จะใช้ความชื้นหรือ rain drop rain แปลว่าฝน drop แปลว่า หยดเม็ดฝนหยดฝนหยดฝนเออผุดผุดเออมันจะหยดลงมาเออเสร็จแล้วเห็นไหมคะเพศผู้ที่มันอยู่ปลายใบอันนี้นักเรียนเห็นคนละต้นจริงๆอ่ะมันอยู่ต้นเดียวกันได้นะแต่เขาแยกออกมาให้เห็นคนละต้นเฉยๆมันจะเดินทางมาผสมกับเพศเมียเห็นไหมคะ ในต้นเดียวกันเลยนะคะเกิดการ fertilization นี่เห็นไหมคะ
มันต้นเดียวกันมีสองเพศเหรอครู
อ่า ใช่ถูกต้องแต่ในรูปอ่ะมันมันแยกต้นเองอย่างงงเด้อมันคือต้นเดียวกันได้แต่ก็มีห้องอีกห้องหนึ่งถามว่าแล้วผสมข้ามต้นได้ไหมได้แต่โอกาสขึ้นน้อยมากเลยโอกาสเป็นไปได้ยากมากก็คือยกเว้นว่ามันเป็นต้นที่มันติดกันจริงๆอ่ะคือพวกนี้ถ้ามันไม่มีฝนหรือว่ามันมันจะเกิดใกล้ๆน้ำตกมันจะเกิดใกล้ๆที่ชื้นๆถ้ามันแห้งหรือว่ามันมันอยู่ไกลกันอ่ะโอกาสที่มันจะผสมผสมข้ามต้นอ่ะยากพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นเดียวกันนะคะทีนี้ต้น gametophyte เอ่อระยะ male gametophyte เพศผู้เนี่ย antheridium กับเอ่อ female gametophyte เพศเมีย archegonium เนี่ยมันมันเจอยากมากเลยนะจีโน่มันมันดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ไม่เห็นมันไม่ได้เห็นเป็นเป็นใบใบเหมือน liverwort นะ มันจะอยู่ในใบแทรกอยู่ในใบมอสแบบนี้เลยเราต้องเอามาส่องเนี่ยเราต้องเอามาส่องนะคะเราจะไม่เห็นมองไปอย่างนี้เราจะไม่รู้เลยอันไหนเพศผู้เพศเมียแต่เราให้ให้รู้ว่าส่วนใหญ่เมียมันจะอยู่ด้านในเพราะว่าพวกนี้มันต้องรักษาไข่ไว้ ต้นที่เป็นต้นเดิมหรือต้นอนุรักษ์ของมันอ่ะมันต้องมีไข่ที่คงไว้ซึ่งสเปิร์มอ่ะ รอดไม่รอดไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มีสเปิร์มต้นอื่นมาช่วยอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีไข่ตัวนี้ไว้มันจะลักษณะคล้ายๆกับพืชดอกที่เราเรียนตอนประถมอ่ะจำได้ไหมที่ครูประถมจะสอนว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะเดินทางมาผสมกับ ovary หรือรังไข่เพศเมียเห็นไหมคะเออแล้วก็จะอยู่ในต้นของเพศเมียนั่นแหละดังนั้นให้เราอนุมานให้เราสรุปได้เลยว่าพอมันเกิดการ featuring หรือผสมพันธุ์ปฏิสนธิหรือ fertilization กันแล้วมันจะเจริญที่ต้นของเพศผู้หรือเพศเมียเปิดไมค์ตอบค่ะ เออ เร็วใครตอบได้
เพศเมีย
ลองเดา
เพศเมียเพศเมีย
เพศเมีย
เออเพศเมียถูกต้องแสดงว่าฟังครูอยู่แสดงว่ามันจะไปเจริญในต้นเพศเมียหรือ archegonium เลยเห็นคำนี้ไหมมันจะไปเจริญในต้นเพศเมียเลยในระยะเป็นระยะ zygote embryo เลยแล้วมันก็จะงอกหนูจ๋าต้นมันก็จะงอกจากต้นเพศเมียทะลุขึ้นมาเลยเห็นไหม เห็นเห็นเห็นรูปตัวนี้ไหมเห็นไหมคะ young sporophyte
แล้วเพศเมียตายไหมครู
ใช่คือมันมันจะเป็นต้นสปอโรไฟต์ต้นใหม่ที่มันทะลุผ่านไอใบสีเขียวหรือระยะแกมีโทไฟต์ตัวเนี้ยขึ้นมาเห็นไหมเป็นต้นแกมีโทไฟต์ต้นใหม่ที่สมบูรณ์เออเห็นไหมคะ ดังนั้นมันก็จะเข้าสู่วัฏจักรเดิมที่เราที่เราเรียนไปก็คือวัฏจักรชีวิตแบบสลับ แบบสลับยังไงที่ครูสอนไปคือตอนที่มันเป็นแกมีโทไฟต์สีฟ้าเห็นไหมคะระยะแกมีโทไฟต์คือระยะเนี้ยเป็นระยะที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์แกมีตแปลว่าสืบพันธุ์สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ antheridium สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย archegonium มาผสมกันเกิดการ fertilization N บวก N haploid กับ haploid มาเจอกันเป็น diploid หรือ สอง เอ็น เป็นสีชมพูเห็นไหมเข้าสู่ระยะด้านล่างระยะนี้เรียกว่าระยะสปอโรไฟต์ทีนี้มันกระจายพันธุ์ได้หรือยัง อย่างภายในกระเปาะจำได้ไหมภายในกระเปาะของมันเนี่ยมันจะมีเหมือนแคปซูลหรือที่เขาเรียกว่า sporangium เห็นคำนี้ไหม sporangium ภายในมันจะมีสปอร์แม่เออที่ครูบอกใช่ไหมว่ามันยังกระจายพันธุ์ไม่ได้สปอร์แม่ตัวนี้หรือที่เรียกว่าสปอร์ mother cell เออสปอร์ mother cell จำได้เนาะสปอร์ mother cell ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของของการสร้างสปอร์ถ้าเป็นต้นถัดๆไปอันนี้ต้นนี้มันง่ายอยู่ถ้าเป็นต้นถัดๆไปมันจะมีบางต้นที่สร้างสปอร์แบบ heterospore เออหรือบางต้นที่สร้างแบบ homospore แต่กลุ่มนี้ส่วนใหญ่มันยังไม่ไม่แบ่งแยกขนาดนั้นมันก็จะเป็นสปอร์ลูกทั่วๆไปซึ่งก่อนที่มันจะไปเป็นสปอร์ daughter cell นะ มันจะต้องมีการแบ่งแบบไมโอซิสนักเรียนเห็น เห็นคำนี้ไหมไมโอซิสอ่าไมโอซิสคืออะไรคือการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์สปอร์ของแม่ภายในแคปซูลหรือ sporangium คือเป็นจากระยะสปอร์ mother cell เนาะที่เราเขียนมาส่งครูไปเป็นสปอร์ daughter cell แสดงว่าอะไรโครโมโซมจาก สอง เอ็น จะเหลือแค่อะไร
เอ็นเดียว
เหลือแค่อะไร N เดียวค่ะนี่เห็นไหมคะพอมันเป็นสปอร์มันก็ใช้อีผอบตัวนี้แหละจำได้ไหมอีผอบฝาหม้อตัวนี้เปิดปุ๊บเจอไอ้แปรงที่เป็น peristome seed ช่วยกระจายเรียบร้อยมันก็กระจายฟังนะมันไปเป็นต้นใหม่ต้นอ่อนต้นใหม่ของมอสเขาจะเรียกว่าต้น protonemata นี่เห็นคำนี้ไหม protonemata จำไว้เลยนะ protonemata จะเป็นต้นอ่อนที่เจอในมอสเห็นไหมคะต้นอ่อนพวกนี้มันไปไหนครูขามันก็ไปตกในลูกมันก็ไปตกที่อื่นไปตกแล้วมันก็จะเจริญมันเจริญด้วยการ bud bud ตัวนี้แปลว่าการแตกหน่อการงอกขึ้นมาการมียอดขึ้นมาคือพืชพวกนี้เนาะแล้วมันก็จะไปเป็นต้นแกมีโทไฟต์เห็นไหมต้นใหม่ไปเรื่อยๆอ่าแสดงว่าอะไรพวกนี้พวกนี้มันต่างจากต่างจาก hornwort liverwort ยังไงมันจะใส่มันจะมีโครงสร้างมีขอโทษมีวัฏจักร life cycle หรือว่าเซลล์สืบการสืบพันธุ์ของมันแบบอาศัยเพศเท่านั้นเห็นไหมมันไม่มีแบบ asexual reproduction หรือไม่อาศัยเพศแบบ liverwort นะที่สร้าง gemma cup ได้นั้นมันทำไม่ได้นะอันนั้นจะเกิดในใน liverwort เท่านั้นในมอสมีแค่นี้เองจริงๆจริงไม่ยากแต่เราจะสับสนตรงนี้แหละตรงว่า archegonium กับ antheridium มันมันอยู่คนละต้นเหรอคะหรือว่ายังไงคืออยู่ต้นเดียวกันได้เนี่ยถ้าหนูดูรูปนี้เนี่ยมันอยู่ต้นเดียวกันได้เห็นไหมเออมันเป็นเพศผู้กับเพศเมียในต้นเดียวกันได้เออส่วนใหญ่พวกนี้มันจะมองไม่ออกหรอกมันอยู่ติดติดกันเลยเนี่ยนะคะเออหน้านี้แหละจะพูดรวมทุกอย่างเลยแล้วก็ต้นพวกข้าวตอกฤาษีด้วยนะลูกด้านล่างเห็นไหมต้นข้าวตอกฤาษีพวกนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสเปิร์มว่ายน้ำอย่างอิสระและต้องการน้ำเป็นตัวกลางในการว่ายไปผสมไข่เอออันนี้คือคุณสมบัติของมอสนะคะมีแค่นี้เองมอสไม่มีอะไรเลยนะคะมอสจบไปแล้วนะสำหรับมอสทันไหมทันไหมลูกเอออันนี้มอสนะคะเดี๋ยวครูเอออ่ะเดี๋ยวให้พักให้พักหายใจแป๊บนึงแล้วก็มันก็จะไปเชื่อมโยงกับ